สวัสดีครับผม พบกับแอดนันถ่านซิ่งอีกแล้วครับ วันนี้มาขายถ่านกันครับถนนคนเดิน ถนนคนเดินวังสะพุงครับอยู่หลังอำเภอ ขายถ่านกับ Isuzu X Series อย่าดังไปพี่น้องกำลังนอนหลับ หวัดดีจ้าแม่โอ้ยง่วงนอน
จ้า แม่นานจ้า ง่วงนอนรอคนถ่ายผ่าน
รอคนขายถ่านจนหลับมาลักถ่าย
งีบหลับ อากาศเย็นฝนตก
ขายหมดแล้วครับเดินอยู่หลายรอบเหงื่อท่วมตัวครับ ขายหมดรถแล้ว หมดแล้วไม่เหลือสักก้อน ไม่ได้อะไรกินข้าวเหรอ ได้อะไรกินข้าว
มึงซื้ออะไรอ่ะ
เบิ้งกับข้าวเด้ อืม ดูเด้เจนนั้นได้อะไรกินกับข้าว
ปลาปิ้ง
อืม
ค่ะ
มันจะแซ่บปะโอ้ทำเจียวมีเจียวมาให้ปะนะ ปลาปลาปิ้งปลาไม้ละยี่สิบบาทครับเอาออกมาดูด้วยไม้ละยี่สิบบาทแพงป่ะพี่น้อง ไม้ละยี่สิบบาทมีกี่ตัวน่ะ ห้าหกตัว ไม้ละยี่สิบสามไม้ห้าสิบบาท
อันนี้ตัวใหญ่ตัวใหญ่ห้าตัว
ตัวใหญ่ห้าตัว
ปลาสร้อย
ปลาสร้อยปลาสร้อยหรือปลาขาวมน ปลาขาวมน มีแจวด้วย ครับเดี๋ยวพัก พักเมื่อยก่อนครับ เดินหลายเที่ยววันนี้ เดี๋ยวพักเมื่อยถ้าพักก่อน <laughs> เดินจนหอบแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แอดนันถ่านซิ่งให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีค่ะ